ฟูด้าจี้เย็นมะเร็งไต บรรเทาอาการปวดมะเร็งลุกลามได้ทันที และสลายก้อนอย่างตรงจุด ผู้ป่วยรายนี้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งไตที่ลุกลาม โดยมะเร็งแพร่กระจายไปยังผนังทรวงอก ผนังหน้าช่องท้อง และลุกลามเข้าไปทำลายเยื่อหุ้มไต ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการปวดรุนแรงและทรมานอย่างมาก ทีมแพทย์โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้าจึงเลือกใช้การรักษาด้วยการจี้เย็น ซึ่งเป็นการทำลายเซลล์มะเร็งด้วยความเย็นจัด วิธีนี้ไม่เพียงช่วยควบคุมและสลายก้อนมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยบรรเทาอาการปวดของผู้ป่วยได้ทันที จึงสามารถแก้ไขทั้งปัญหาตัวโรค และอาการเจ็บปวดได้ในการรักษาเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังเป็นการรักษาที่มีบาดแผลเล็ก ฟื้นตัวรวดเร็ว เหมาะสำหรับผู้ป่วยสูงอายุ หรือผู้ที่ไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ได้ นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งระยะลุกลาม
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด